ตอนนี้นะคะเราอยู่กันในเกม Squid Game ค่ะ คนเล่นเยอะมากเลย ตอนนี้คนเล่นเยอะมาก Squid Game นะคะ ถ้าแบบเข้าไปด่านต่อไปมันก็จะเป็น ว่า ไม่รู้พี่นาคาอยู่ที่ไหนนะคะ เพราะว่าพี่นาคาก็เข้ามาเล่นด้วยเนอะ ใช่ ใช่พี่นาคาเข้ามาเล่นในแบบนี้ด้วย อะไรอ่ะอุ้ย อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเข้าไปก่อน นี่เราจะเข้าประตูยังไงอ่ะต้องรอเวลาน่ะ ต้องเหรอ เวลาสินะ อ๋อยังไม่ทันออกมาเลย เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเราเข้ามาใหม่เพราะมีเกมคอนแหลกๆหน่อย ตอนแรกที่เข้ามาในเกมมันแหลกนะทุกคนเข้ามาแล้ว ตอนนี้ก็เกมไม่แหลกแล้วนะคะ แต่มันมีความค้าง รู้สึกเน็ตบ้านเราช้ามากทุกคน เราต้องมารอข้างในนี้นะคะถึงเราจะเข้าไปในเกมได้ เดี๋ยวเราไปสำรวจข้างนอกกันว่ามีใคร มันก็อุ้ยเหมือนมากเหมือน อุ้ยตรงนี้คือแบบไล่ฆ่าคนได้ด้วยอุ้ยเตียง ใหญ่เป็นโลกเลย ว้ายตกแหตกเลย ตกเตียง ไม่รู้ทำไม เราต้องรอเวลานะคะ กลัวกูชี เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ สงสัย พี่นาคาอยู่แมปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เขาน่าจะแบบเขากำลังเล่นเกมอยู่ เออเนาะ ใช่เดี๋ยวทุกคนพี่นาคา เดี๋ยวกำลังเล่นเกมอันนั้น เขาอยู่ไหนนะ ทำไมมันมืด มืดอะ มองอะไรไม่เห็นเลย ประตูกำลังจะเปิดเหรอ เสียงแบบนี้ ตีด ตีด ทำไมประตูมันติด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 ไม่ยอมเปิดอะ เรารู้สึกว่าเข้ามาช้าแน่เลยอะ ทำไมเข้ามาช้า ประตูไม่ยอมเปิดให้ รอนานจนตะคริวกินอยู่แล้ว เอ้าเข้ามาแล้ว อู้ได้เล่นเกมสักทีนะคะทุกคน ตายเยอะเลย เราต้องแบบระวังระวังไว้ ก็ต้องระวังนะคะ โอ้ยอย่าผลักดิ อย่ามาผลักเรา อู้ เย้ทุกคนเราชนะแล้ว นี่สามารถผลักได้ใช่ไหม นี่แน่ อุ๊ยใครตาย เราก็เอาชนะเข้าแล้วนะคะทุกคน เย้มีความสุขจังเลย เย้ชนะแล้วทุกคน กว่าจะชนะก็คือแบบหวาดเสียวมาก เขาบอกแล้ว เกมชักเยอะโอ้ my god ลูกจะเกลียดจะเกลียดจะเกลียด เกลียดมากทุกคน เกลียดเกลียดเกลียดเกมชักเยอะฉันเกลียดฉันเกลียด บอกเลยว่าเกลียดมากแล้วมาผลักทำไมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกดกดกด เฮ้ย เฮ้ยกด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 เฮ้ย เฮ้ยกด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  เอาชนะเหรอ เอาชนะ เย้ชนะทุกคน คือเรากดจนมือจะแทบจะ หักอยู่แล้ว เขาบอกแหละ ไปนอนเหรอ อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะว่าตีกันอะ ขอแกล้งผลักเพื่อนได้ไหม เพื่อนจ๋าพี่ขอผลักไปหน่อยเอ้ยพี่ให้ผลัก ไม่ดีล่ะ อยากรู้ว่ามันมีเวลา คือตอนนี้งงมากอะโอ้เล่นกับพี่นะคะ แล้วก็ เอ้ยอย่ามาผลักหาเรื่องเหรอหาเรื่องเหรอ นี่แน่ นี่แน่ ตกเตียงไปซะ นี่แน่ผลักตกเตียงแหมงสมหน้าเลย คืออะไรอ่ะ ไม้เบสบอล ฮะ ตีกันเหรอ อุ้ย มืดอะมองไม่เห็น กลัวมันมืด มองไม่เห็น โอ้ยมืดมากคนอุ้ย ฟาดเพื่อนนี้ได้ไหม นี่แน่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  หนีกันนะ คือเราไม่รู้วิธีการฟาดมันฟาดยังไง สงสัยเกมยังไม่เริ่มมั้งใช่ไหม แล้วมันแบบตืดตืดตืดใหญ่มากเลยอ่ะ อุ๊ยแล้วเลือดเราจะลดไหมเนี่ย เราต้องระวังตัวนะคะ มันมืดอะทุกคนมองไม่เห็น คือมันมืดมาก เดี๋ยว จะมืดไปไหน นี่แน่พวกนายนี่แน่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  นี่แน่ เอาไม้ไปกิน ไปตายซะไป นี่แน่ นี่แน่ อย่ามาอย่ามา กลัว นี่แน่เอาไม้ไปกินซะเอาไม้ไปกินซะ เอาไม้ไปกินแล้วไป คือทุกคนคืองงกับเกมนี้ แอบงงอยู่ ก็คือว่า มัน เล่นยากจัง คือตอนเนี้ย เราต้อง หมดเวลาบ่อยจัง เราขอตีพี่หน่อยนะอยากเรียนมาขอตี ขอตีหน่อยสิทำไมไม่ให้ตีเรา เอ้าอย่ามาตีหนึ่งสินิสัยไม่ดีเนี่ยนายเนี่ยฮะเป็นบ้าอะไรเนี่ยอุ้ยไอเตี้ยแบบเตี้ย เออพี่ครับพี่ครับอย่าเตี้ยนะครับ เอา สวัสดี คืออะไรอ่ะ เหยียบกระจกโอ้ my god เกมนี้ยากมากทุกคน ไม่รู้ว่าไปตรงกลางนี่ ไปตรงกลางอุ๊ยอุ๊ย ตายอ่ะ โอ้ยเกมแบบกระจก เฮ้ย เอาอุ๊ยพี่นาคา ทุกคนเราเจอพี่นาคาแล้วนะคะ เขามาอยู่เกมนี้นั่นเอง แล้วก็ ทำไมกบมันเดินแป๊ะเลยพี่ พี่นี่ก็กระโดดไวเหลือเกิน โอ้ยเจ็บขา เจ็บขา โอ้ย โอ้ย บนต้นไม้กบมันตามมาไม่ทันนะ ใครอะตัวเหลืองแป๊ดเลย เอาลงไปไกลเหลือเกิน แล้วอ้าวพี่นาคาหายอีกเอา ทุกคน สวัสดี อุ๊ย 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 ช่วยหน่อย อุ๊ย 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 ไปช่วยเพื่อนก่อน เดี๋ยวทิ้งเราไว้ทีหลัง โอ๊ย โอ๊ย อุ๊ย ขอช่วยเพื่อน เพื่อน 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 อึ๊บ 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 ช่วยเพื่อน ช่วยเพื่อน โอ๊ย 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 มาช่วยหน่อย เออ เดี๋ยวผมช่วยครับผม คุณผู้หญิง เฮ้ย ไม่มีวัน เอาไม่มีใครมาช่วยเลยทุกคน คือใกล้ตายแล้ว Help me หนูใกล้ตายแล้วพี่นะคะ ช่วยหน่อย พี่ ช่วยด้วย ตาย ทุกคนเราก็เล่นกับพี่นาค่ะ เอาขึ้นไปกันยังไงอะคะพี่ พี่สอนหน่อยดิ ขึ้นไปกันยังไงอะ เราขึ้นไปข้างบนด้วยอะ มันต้องมีทางขึ้นแน่ๆเลยทุกคน อ๋อ นี่ไงขึ้นได้แล้ว ว้าย เดี๋ยว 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 เกมแหลก เกมมีความแหลกนะคะ เอา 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 ไม่ขึ้นอีก เอา เดี๋ยว เกมเป็นไรเนี่ย อึ๊บ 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 เดี๋ยว ทุกคนเกมแหลก เกมแหลก เอาเฮ้ย งง งงเลย